มีคนให้รีวิวพวงมาลัยตัวนี้หน่อยได้นะครับ เดี๋ยวจัดให้ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยตัวนอกนะ ตัวนี้ก็จะเป็น Dark Prime หรือ Dark Prime ที่เราเรียกกันนี่แหละ แต่ว่าพิเศษตรงที่ว่าตัวนี้เป็น Kevlar นะครับ แล้วก็ปุ่มด้านนี้ก็คือเป็นปุ่มพิเศษ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าปุ่มตัวเนี้ยทำอะไร ตัวหนังก็จะเป็นหนังลูก แล้วก็เย็บด้วยตัวด้ายแดงนะครับ ฝั่งนี้ก็ควบคุมเครื่องเสียงเรียบๆง่ายๆนะ เป็นสไตล์ตัว Gen 7 แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมี cruise control อยู่ฝั่งนี้นะ ซึ่งก็ใช้งานได้ถ้าอยู่ในรถที่รองรับนะครับ คันนี้เป็นตัว Venturi 3.0 ตัวปี 18 เกียร์ออโต้ตัวนี้รองรับอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของการ cruise control หรือว่าปุ่มตัวนี้นะที่มันเป็นตัวประตูแล้วก็ตัวปลดล็อกทำงานยังไงนะครับ กดหนึ่งครั้งนะครับก็จะปลดล็อก แล้วก็ถ้ากดแช่นะครับ ก็จะเป็นประตูสไลด์เปิดออก กดแช่นะครับ ข้อดีของตัวพวงมาลัยตัวนี้ก็คือไม่ต้องละมือมากดปุ่มปลดล็อก หรือว่าปุ่มตัวประตูสไลด์ ซึ่ง Venturi จะมีทั้งประตูสไลด์ซ้ายขวานะบางทีกดผิดกดถูก แต่เนี้ยคือสามารถที่จะกดปุ่มได้จากพวงมาลัยได้เลย แล้วก็ตัว 2 ฟังก์ชันนี้ทำงานควบคู่กันนะ เพราะว่ามันก็ต้องปลดล็อกก่อนแล้วก็ค่อยประตูสไลด์นะก็จะอยู่ที่มือได้เลย เพราะฉะนั้นคนที่ใช้งานประจำในส่วนของประตูสไลด์ก็คือกดปุ่มตัวนี้ได้ ก็จะเป็นรีวิวของพวงมาลัยตัวนี้ครับตัว Gen 7 ส่วนใครสนใจพวงมาลัยตัวนี้ครับก็คือตกแต่งที่ร้านนะ ที่ร้านก็จะเป็นชุดคอนโซลนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่จะใส่เพิ่มขึ้นมาตัวพวงมาลัยอย่างเดียวอาจจะไม่ได้แยกขายนะ เพราะว่าใช้เวลาติดค่อนข้างมาก ก็ตัวนี้ก็คือสามารถที่จะเปิดประตู Venturi นะ สามารถเปิดประตูได้โดยที่จะใส่เป็นเกียร์อะไรก็ได้ ก็สามารถที่จะเปิดประตูได้นะครับ อันนี้ใส่เป็นเกียร์ N นะครับ ก็เปิดประตูได้นี่เกียร์ N ปิดประตูก็คือเป็นเกียร์ N ว่าโดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเป็นรถทั่วไปก็คือจะไม่สามารถที่จะใส่เกียร์ N แล้วก็เปิดได้ มันจะเป็นอาการแบบนี้ จะมีเสียงแบบนี้ อาการก็คือถ้าไม่ได้ใส่เกียร์ P มันจะเป็นอาการนี้ เปิดยังไงก็เปิดไม่ติดนะครับ เปิดไม่ออก เพราะฉะนั้นก็คือระบบตัวนี้ก็คือจะปลดล็อกด้วย ถ้าใครสนใจก็จะทำพวกคอนโซล แล้วก็ทำพวกระบบตกแต่งที่ร้านไว้ง่ายนะครับ พวงมาลัยอย่างเดียวอาจจะไม่ได้แยกขาย ความโดดเด่นของพวงมาลัยตัวนี้ก็คือตัวพวงมาลัยเป็นตรงรุ่นตัวไฮเอ็ดเลยนะ ตัวตรงรุ่นของเขาเลย ถ้าใครชอบในส่วนของความตรงรุ่นก็คือเป็นพวงมาลัยตัวนี้นะ